เราอาจจะได้ยินคำว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดมากขึ้นนะคะในปัจจุบัน เนื่องจากเดี๋ยวนี้ยากลุ่มนี้เนี่ยก็เอาไว้รักษาในมะเร็งหลายชนิดนะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากยากลุ่มอื่น เช่น พวกยาเคมีบำบัดหรือว่ายามุ่งเป้า ตรงที่ยากลุ่มนั้นเนี่ยก็จะไปออกฤทธิ์ที่เซลล์มะเร็งโดยตรง ในขณะที่ยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยหน้าที่มันคือมันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวของเราเองเนี่ยให้สามารถจัดการตัวมะเร็งได้ดีขึ้น ยานี้เนี่ยมีประโยชน์ในการรักษามะเร็งหลายๆโรค โดยที่หลายๆผลข้างเคียงเนี่ยก็จะน้อยกว่ายาในกลุ่มอื่น อย่างเช่นอาการผมร่วง อ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน หรือว่าความเสี่ยงในการติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่ายาเคมีบำบัด แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเป็นเฉพาะจากยาในกลุ่มนี้ที่เราอาจจะต้องระวังด้วยค่ะ ภาวะไม่พึงประสงค์จากยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยก็เจอได้ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยอาการมักจะไม่ค่อยรุนแรง แล้วก็ที่เราอาจจะต้องรู้ก็คือแม้ว่าเราจะหยุดยาไปแล้วเนี่ยภาวะไม่พึงประสงค์เหล่านั้นเนี่ยเราก็ยังอาจจะสามารถเจอได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องสังเกตอาการตั้งแต่เราเริ่มยา หรือแม้กระทั่งเราหยุดยาไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเจอผลข้างเคียงเหล่านี้ได้เช่นกัน บางคนอาจจะมีปฏิกิริยาระหว่างการให้ยาเช่น อาจจะมีไข้ต่ำๆหรือว่ามีไข้หนาวสั่นนะคะ หรือว่าบางรายก็อาจจะมีผื่นขณะให้ยาได้นะคะ หรือหลังจากที่ให้ยาไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ายามันไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเรามากผิดปกติ ก็อาจจะมีการอักเสบตามอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ค่ะ ที่เจอบ่อยก็คืออาจจะมีผื่นลักษณะเป็นผิวหนังอักเสบนะคะ หรือว่าอาจจะมีอาการไอหอบเหนื่อยมากขึ้นสำหรับผลข้างเคียงที่มีอาการรุนแรง แล้วก็หมอแนะนำว่าผู้ป่วยเนี่ยควรจะรีบมาโรงพยาบาลนะคะ ก็อย่างเช่น อาการหอบเหนื่อยมากนะคะ อาจจะมีไข้ต่ำๆได้ อาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดจากปอดอักเสบที่รุนแรงได้นะคะ หรือว่าถ้ามีอาการอ่อนเพลียมาก คลื่นไส้อาเจียน ตัวเหลืองตาเหลือง อาจจะเกิดจากตับอักเสบที่รุนแรงได้ค่ะ หรือว่าถ้าผู้ป่วยมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวมาก อ่อนเพลียเยอะ มีไข้ ก็อาจจะเกิดจากลำไส้อักเสบที่รุนแรงได้ค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็คืออาการปวดศีรษะ ตาพร่า คลื่นไส้อาเจียนมาก อาจจะเป็นภาวะต่อมใต้สมองอักเสบได้จากยาค่ะ หมอก็อยากให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยตระหนักนะคะในความสำคัญที่เราจะต้องสังเกตอาการ แล้วก็ดูแลอาการตัวเองหลังจากที่ได้รับยากลุ่มนี้ แล้วก็ถ้าเราสังเกตได้แล้วว่าเรามีอาการที่สงสัยว่าจะเกิดเป็นภาวะไม่พึงประสงค์จากยาเนี่ยอย่ารอนะคะ ให้รีบมาโรงพยาบาลหรือว่าติดต่อแพทย์หรือว่าทีมที่ดูแลนะคะ ตามโรงพยาบาลของท่าน เพื่อให้ได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ป่วยค่ะ